สวัสดียามเย็นครับ สวัสดีครับ คลองเข้น้อยฟาร์มชาแนลนะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอัปเดตคลิปกันนะครับ มีสาระดีๆ มาให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมสองคนน่ะจะพาท่านผู้ชมมาคุยกันเรื่องการปลูกพืชเชิงซ้อนนะครับ ท่านผู้ชมเห็นแล้วเนาะ แปลงที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ตรงนี้นะ ก็จะเป็นผักสลัดเหมือนเดิมแล้วครับ ก็ไม่ได้ว่าหมายความว่า <laughs> คลองเข้น้อยฟาร์มชาแนลของเราจะทำแต่ผักสลัดไม่ใช่นะครับ แต่เพียงแค่ว่า ก่อนหน้านี้เราทำ Red Claw Green Claw แล้วก็ Butterhead ไปนะครับ แต่พอดีเราก็เก็บเกี่ยวให้ลูกค้าไปแล้วล่ะ <coughs> รอบนี้โอ้ขอโทษนะครับ รอบนี้เราก็ เท่าที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Red Oak นะครับท่านผู้ชมเห็นเนาะแปลงอย่างนี้เลยกำลังสวยกำลังน่ารักนะครับ นี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเห็นไกลๆโน่นนะครับหนุ่มพีทกำลังลดปุ๋ยนะครับ วันนี้เราใช้ปุ๋ยน้ำลดนะครับ เป็นฮอร์โมนจานด่วนเช่นเดิมนะครับ ปกติใช้ฉีดพ่นนะครับ แต่วันนี้เราจะเอามาผสมใส่บัวรดน้ำแล้วก็ลดเข้าไปทั้งต้นนะครับ โดยการ กระตุ้นให้เขาโตขึ้น อันนี้ Green Oak นะครับท่านผู้ชมเห็นเนาะกำลังน่ารักเลยฮะดูนะครับ ยาวไปโน่นเลยนะครับ ฝั่งนี้เป็น Red Star นะครับ Red Star ก็อย่างนี้เลยนะครับกำลังสวยเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นเนาะ นี่นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการปลูกพืชเชิงซ้อนนะครับ ก็ การปลูกชื่อผู้ <laughs> ขอโทษครับ การปลูกพืชเชิงซ้อนหมายถึงอะไรนะครับ ก็การปลูกพืชเนี่ยมันจะมีทั้งเชิงเดี่ยวและเชิงซ้อนนะครับท่านผู้ชม การปลูกพืชเชิงเดี่ยวก็หมายถึงว่าการปลูกพืชชนิดเดียวในพื้นที่ 1 แปลง หรือว่าพื้นที่ 1 ไร่นะครับ ในปริมาณที่เยอะๆนะครับเขาเรียกว่าการปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะครับ แต่ถ้าเราเชิงซ้อนเนี่ยอย่างท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยอย่างแปลงนี้นะครับ Green Oak นะครับ ตรงกลางเราจะใส่ไปแล้วล่ะเป็นต้นเล็กๆท่านผู้ชมอาจจะ สังเกตเห็นนะครับ มันจะมีมะเขือเทศราชินีเราใส่เข้าไปนะครับ ยาวมาเลยถึงประมาณตรงนี้นะครับ เราก็จะต่อด้วยเป็น ถั่วลันเตานะครับ หนุ่มพีทเขาก็ ใส่เข้ามานะครับ ซ้อนไว้นะครับ ฝั่งนี้แปลง Red Star ก็จะมีตรงนู้นนะครับ ก็จะมีมะเขือเทศราชินีปลูกตรงกลางมาเหมือนกันนะครับ ปลูกเข้าไปอย่างเงี้ยมีสองชนิดแล้วนะในหนึ่งแปลงเนี่ยครับท่านผู้ชมเห็นนะ ด้านล่างนะครับ นี่ก็จะมีบรอกโคลีด้วยอะไรด้วยนะครับ ฝั่งนี้พอดีเขาเหลือจากการ หลุดรอดจากการเพาะนะครับ เราเพาะไว้เยอะช่วงนี้แต่อากาศวิกฤตนะครับ กลางวันร้อนจัดกลางคืนหนาวจัดนะครับ แล้วก็แถมมีฝนด้วยเลยทำให้พืชที่เราเพาะไว้อนุบาลไว้ในกระบะตายนะครับ เราก็เลยเอามาจัดสรรปันส่วนปลูกลงในแปลงอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ก็ปลูกอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม เราก็จะสับ พืชเล็กๆเข้าไปโดยดูว่าพืชแต่ละชนิด โอ้อันนี้เป็น <laughs> ผักกาดขาวพันธุ์มูเซอร์นะครับ อันนี้เขาไม่ห่อหรอกท่านผู้ชม ตอนแรกพวกเราเข้าใจผิดคิดว่าเขาจะห่อนะ แต่เขาไม่ห่อ เขาก็จะทานแบบอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม วิธีการปลูกพืชเชิงซ้อนเนี่ยเดี๋ยวผมจะคุยให้ฟังว่ามันมีผลดียังไงนะครับ แล้วผลเสียมีไหมนะครับ เราจะดูกันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างในการอนุบาล อันนี้เริ่มต้นปลูกนะครับ ว่าเราจะซ้อนเข้าไป อย่างเราปลูกสลัดเราก็ซ้อนถั่วลันเตามะเขือเทศราชินีลงไปแล้วล่ะ อาจจะมีต่อไปเดี๋ยวเอามาลงอีก แต่เราค่อยๆทยอยลงนะครับ อันนี้เราจะไปดูแปลงที่ลงแล้วเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ แปลงที่ก่อนหน้านี้นะสามแปลงเนี้ยท่านผู้ชมเขาเป็นผักสลัดมาก่อนแหละ เป็น green color red color แล้วก็ butterhead นะครับ มาดูแปลงนี้นะครับ แปลงนี้เขาจะเป็น butterhead ก่อนหน้านี้นะฮะเขาจะมีนี่นะครับ มีจะหลงเหลือ butterhead ให้พวกเราเห็นกันอยู่เนาะอันนี้เราจะเอาไว้ทำพันธุ์นะครับ เอาไว้รอดอกเขานะครับ นี่เขาจะมีอายุแค่ 45 วัน ตอนนั้นเราก็สับข้าวโพดเข้าไปตรงกลางอย่างนี้เลยท่านผู้ชมเห็นนะเราจะปลูกพร้อมกันเลยนะ แต่เพียงแค่ว่าอายุเขาต่างกันไง นี่เห็นอยู่นี่ก็คือกระหล่ำปลีเราก็ปลูกสับเข้าไปเหมือนกันกระหล่ำปลีอายุเขาอะ2 เดือนข้าวโพดอายุเขา3 เดือน ระบบรากเขาก็ต่างกัน เพราะฉะนั้นเราปลูกสลัดสลัดอายุแค่ 45 วัน ไม่เกินนั้น เราตัดสลัดให้ลูกค้า อุ้ยขายดีมากท่านผู้ชม <laughs> ขายเป็นต้นเลยอพอตัดสลัดออกปุ๊บกระหล่ำปลีอายุเขา 60 วันก็โผล่ขึ้นมาแบบนี้ท่านผู้ชมเห็นนะหลังจากนั้นมาก็ข้าวโพดก็โตขนาดนี้เลย นี่ เราให้น้ำให้ปุ๋ยนะใช้ระยะเวลาแบบในเวลาเดียวกัน แต่เราได้พืชทั้งหมดมา 3 ชนิดเลยท่านผู้ชมเห็นไหมนี่คือแปลง butterhead นะอ่ะทีนี้มาดูแปลงนี้ แปลงนี้จะเป็น green color green color คือต้นอย่างนี้นะฮะ อันนี้เขาจะเอาไว้ดอกเขาเนี่ยเริ่มเป็นดอกแล้วล่ะท่านผู้ชมเห็นไหมสวยไหมนี่เราก็สับอันนี้รู้สึกว่าผมจะสับตรงกลางเป็นพริกนะครับ น่าจะเป็นพริก super hot แหละนะครับ มีทั้ง super hot แล้วก็มีพริกยำอีกแปลงหนึ่งนู้นนะครับ เราเห็นไกลๆตรงนี้โอ้โหท่านผู้ชมเหมือนฝนจะตกเลย <laughs> นะครับ บรรยากาศจริงของจริงนะครับอันนี้ผมจะสับด้วยกระหล่ำปลีเข้าไปนะฮะพอเราเอา green color ออกปุ๊บพริกก็โชว์ขึ้นกระหล่ำปลีก็โชว์ขึ้นนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นพริกทั้งหมดเลย super hot ทั้งหมดเลยนะครับสับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แปลงนี้ก่อนหน้านี้เป็นในแปลงเขาจะเป็นผักกาดเขียว แต่ตอนนี้ผักกาดเขียวก็อายุน้อย อายุแค่ 45 วันเหมือนกันพอเอาผักกาดเขียวออกปุ๊บผมก็ใส่คะน้าฮ่องกงเข้าไปอาจจะดูไม่สวยนะ ตรงนี้คะน้าฮ่องกงหลุดรอดจากการ ตายนะครับ นี่ใส่เข้าไป แล้วตรงกลางก็เป็น ข้าวโพดเหมือนกัน ให้น้ำให้ปุ๋ยอันนี้หนุ่มพีทเขาลดอยู่อย่างนั้นนะฮะให้น้ำให้ปุ๋ยเหมือนกันอย่างแปลงนี้เป็นคะน้านะครับคะน้านี่ ตัดไปแล้วเนี่ยครับตัดไปแล้วที่เหลือก็คือเหลือพันธุ์มันแหละ ส่วนตรงกลางตรงนี้ที่เห็นเป็นเวิ้งตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสวัสดีครับพีท
สวัสดีครับ
เหนื่อยไหมเนี่ย <laughs> หัวเราะเลย ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น
หอมเหลือง
หอมเหลืองเนาะพีทเนาะแต่เราก็ถอนไปแล้วล่ะถึงเวลาเก็บเกี่ยวไปแล้วล่ะ ที่เห็นไกลๆโน้นรกๆโน้นก็จะเป็นกระเทียมนะครับ กระเทียมแล้วก็สับด้วย คะน้าเนาะแล้วก็ตรงกลางมีพริกด้วยไหมเออนี่ตรงกลางมีพริกยำท่านผู้ชมดูนะนี่เราใส่น้ำใส่ปุ๋ยทีเดียวได้พืชผักตั้ง
พริกยำ
3-4 ชนิดน่ะท่านผู้ชม อย่างแปลงนี้อะแปลงนี้ฝั่งนี้อาจจะดูสับสนหน่อยนะอาจจะดูรกๆอ่ะ เราไม่มีเวลาเอาหญ้าออกนะครับรกๆอย่างนี้ก็อย่าไปคิดว่าเขาจะไม่โตนะท่านผู้ชมดูนะนี่มีทั้งกระเทียมมีทั้ง คะน้านะเราก็ตัดให้ลูกค้าเรื่อยๆนะเนี่ยนี่นะครับตรงกลางก็จะมีพริกนะครับตรงนี้โอ้หญ้ารกมากนะครับผมจะทำให้ดูว่า มีหญ้ารกเขาก็โตเหมือนกันท่านผู้ชมอย่างแปลงเนี้ยตรงที่ถ้าเอาหญ้าพวกนี้ออกเนาะแล้วก็ก่อนหน้านี้เป็นผักกาดขาวดอกเหลือง ผักกาดขาวดอกเหลืองผมก็ปลูกแทรกเข้าไว้อย่างเงี้ยฮะ อายุเขาต่างกันเราก็ดึงออกดึงออกปุ๊บมันก็จะโผล่อีกชนิดหนึ่งที่แตกต่างกันอันนี้เป็นผักชีนะครับในผักชีเนี่ยในแปลงนี้ถ้าเราดูดีๆนะถ้าเราเอาผักชีออกเราก็จะเห็นว่า นี่นะครับท่านผู้ชมเห็นเนาะมีข้าวโพดไงข้าวโพดผมก็แทรกไว้นะครับเดี๋ยวผักชีก็ต้องเอาออกแล้วล่ะแต่ข้าวโพดก็จะโตขึ้นแทนนะฮะเดี๋ยวผักชีก็ออกเพราะว่ารอให้เขาเป็นลูกนี่อ่ะนี่แหวกหญ้าเลยยังกระหาเห็ดไม่ใช่นะ <laughs> ท่านผู้ชมดูนะกระหล่ำปีดูนะเขายังโตฮะนี่ขนาดหญ้านี่นะครับกระหล่ำปลีเขากำลังจะโตท่านผู้ชมเนี่ยแถบนี้ยาวไปเลยนะครับเป็นกระหล่ำปลีทั้งหมดเลย ก่อนหน้านี้เป็นสลัด แต่พอดีเรา ทำยาสูบไปด้วยไงเราทำหลายอย่างมันก็เลยเก็บหญ้าไม่ทันแต่ยังไงเดี๋ยวมาเก็บหญ้าออกก็จะดูสวยงามเหมือนฝั่งกันโน้นแหละท่านผู้ชม เนี่ยนะครับใส่ปุ๋ยรดน้ำ ครั้งเดียวนะครับ ปุ๋ยก็ดูแลแบบอินทรีย์อย่างที่ผมบอก อย่างที่พีทลดอยู่เราก็จะเห็นแล้วว่าเป็นฮอร์โมนจานด่วนปกติก่อนหน้านี้ใช้ฉีดพ่นแต่วันนี้เรา เร่งเขาหน่อยเร่งเขาหน่อยก็คือเอามา ใช้รดเอาใช้ใส่บัวรดเอานะครับฮอร์โมนจานด่วนก็อย่างที่บอกแล้วครับมีฮอร์โมนนมสดแล้วก็ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสด3ส่วนฮอร์โมนไข่2ส่วนเอามาผสมกันก่อนมันก็จะได้ออกมาเป็นฮอร์โมนจานด่วนผมเรียกว่าฮอร์โมนจานด่วนนะครับสูตรนี้เป็นของสูตรอาจารย์อาทิตย์พัฒน์สุวรรณสูตรนะครับ ที่เป็นปราชญ์นะครับ ปราชญ์เป็นปราชญ์ของแผ่นดินคนหนึ่งแล้วแหละ ท่านได้ให้สูตรนี้ทิ้งไว้นะครับ เราก็สืบทอดแล้วก็มาใช้ในดำเนินในกิจการของเราที่เห็นรกๆก็จะเป็นแปลงนี้เป็นกระเทียมจีนนะครับ กระเทียมจีนมีอายุถึง 6 เดือนท่านผู้ชม แต่ในสับระหว่างกระเทียมจีนก็จะเป็นคะน้าซึ่งเราก็ตัดออกแล้วล่ะเริ่มจะเห็นบางแล้วท่านผู้ชม บางแล้วตรงกลางเป็นข้าวโพดเนาะนี่ก่อนหน้านี้เจ้าภาพแปลงนี้คือ Red Color นะครับ Red Color นี้กำลังจะเป็นดอกสวยไหมท่านผู้ชมสวยไหมเราต้องเก็บดอกเองเนาะเพราะว่า ไม่อย่างนั้นอ่ะเขา พันแพงมากอ่ะท่านผู้ชมเม็ดเขาแพง <laughs> นี่นะครับกระเทียมจีนตรงนี้ เราก็จะเห็นละอีก6 เดือนแหละเราก็ดูแลไปรดน้ำไปก่อนอื่นต้องเอาหญ้าออกก่อนแหละ แต่เราก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยครับฉีดพ่นไล่แมลงแมลงก็ไม่ค่อยกวนนะฮะแปลงนี้เป็นกระเทียมไทยเนาะท่านผู้ชมดูนะ ดูคะน้านี่เห็นไหมแมลงก็ไม่ได้กวนนะครับเขาก็โตนะต้นหนึ่ง4 ขีดกับครึ่งกิโลนะท่านผู้ชม เขาก็อยู่ได้นะครับเขาอยู่ได้ เนี่ยครับการปลูกพืชเชิงซ้อนโอ้ตรงนี้เยอะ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 แบบไม่น่าให้อภัยนะผู้ชมอย่าเอาตัวอย่างนะ <laughs> พยายามเยอะมากเลยหญ้าตรงนี้นะครับพยายามเอาหญ้าออกนะครับเอาออกไปแล้วล่ะรอบนึง แต่ก็อย่างว่าแหละมันมีทั้งฝนมีทั้งอะไรก็ขึ้นมาอีกนะครับนี่หอมแขกหรือหอมหัวใหญ่ตรงนี้ท่านผู้ชมดู นี่เราเด็ดเอาใบเขาไปผัดใส่ไข่เอาไปต้มข้าวต้มนะฮะ นี่ ท่านผู้ชมเอาไปกินเรื่อยแหละแต่เขาก็เริ่ม เหมือนเขาจะเริ่มลงหัวแล้วนะแตกต้นหนึ่งก็สามหัวสี่หัวนะหอมหัวใหญ่นะเราทดลองค่ะอันนี้เราทดลอง เนี่ยครับท่านผู้ชมดูนะ มันก็ยังไงอะเมื่อกี้นี้มี dead air <laughs> นึกไม่ออกว่าจะคุยอะไรต่อก็อยากจะสรุปนะครับว่าการปลูกพืชเชิงซ้อนเนี่ยมันจะทำให้เราประหยัดเวลาเนาะ ประหยัดปุ๋ยประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดน้ำนะครับแต่เราได้พืชหลายๆชนิดขึ้นมา พร้อมๆกันนะครับยิ่งทำแบบอินทรีย์ด้วยแล้วมันก็ยิ่งทำให้ทุกอย่างเกื้อกูลกันเกิดความสมดุลนะครับดินในบริเวณที่เราทำเนี่ยเหมือนกับว่าเราได้ดูแลบำรุงในครั้งเดียวกันนะครับอย่าง ดินเนี่ยต่อก่อนหน้านี้เนาะดินของผมบริเวณนี้นะทั้งแข็งทั้งเหนียวนะครับไม่ดีเอาซะเลยแหละท่านผู้ชมแล้วเราก็มาทำแบบอินทรีย์แบบ ให้เห็นนะครับมีการบำรุงอันนี้ผมเพิ่งเอาหญ้าออกนะท่านผู้ชมดูนะดินร่วนมากนี่เราไม่ได้รดน้ำเลยนะดูนี่ ดูนะฮะเนี่ยชุ่มชื้นอยู่เลยฮะดินร่วนมากนะครับนี่ก่อนหน้านี้ไม่ดีขนาดนี้นะอันนี้ก็เป็นหญ้าแล้วครับเนี่ยหญ้าที่เห็นรกๆก็แหละผมก็ใช้อุปกรณ์เท่าที่เห็นเนี่ยครับจอบเสียมเนี่ยในการดายหญ้านะครับแล้วก็เอาหมกเขาทิ้งไว้เอาไว้บนแปลงอย่างนี้แหละครับแล้วก็ใช้จุลินทรีย์ อะไรก็ได้ที่เรามีนะครับ จุลินทรีย์น้ำหมัก ลดหรือว่าฉีดพ่นแล้ว หญ้าพวกนี้เขาก็ค่อยย่อยสลายนะครับ กลายเป็นอินทรีย์วัตถุ แล้วก็ทำให้เกิดดินร่วนซุยเกิดขึ้นข้างล่างอย่างนี้นะครับ เราก็ปลูกอะไรก็งามอะฮะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยน้อยดูแลง่ายแมลงถ้าเป็นแบบอินทรีย์แล้วแมลงไม่ค่อยรบกวนครับ ถึงจะรบกวนเราก็ใช้สมุนไพร ในการฉีดพ่นเขาอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้คลิปของเข้น้อยฟาร์มก็จะสรุปอาจจะดูลนๆรวบๆหน่อยเพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างเยอะ ผมไม่อยากตัดเป็น2ตอนหรือว่า2 EP เพราะว่ากลัวทุกท่านจะเบื่อนะครับ อันนี้ให้เห็นทุกท่านได้เห็นว่าการปลูกพืชเชิงซ้อนเนี่ยมันสามารถทำได้นะครับ ถ้าการปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนี่ยมันอาจจะทำให้เราสิ้นเปลืองหลายๆอย่างนะครับ อันนี้เรา ก็ทำในพื้นที่ เล็กน้อยแค่นี้เองนะครับ ส่วน ถ้า พื้นที่ใหญ่ๆ เราก็สามารถที่จะคิดวางแผนแล้วก็ทำได้ดีกว่านี้นะครับสำหรับท่านทุกท่านที่พร้อมนะครับแต่วันนี้เราก็ทำตามกำลังแล้วก็ตาม แรงที่เราทำได้ไปก่อนนะครับ เราก็ไม่อยากจะทิ้งงานเดิมของเรา เราก็ยังทำงานเดิมๆของเราอยู่นะครับ ก็คือการปลูกใบยาสูบซึ่ง <laughs> ปีนี้ก็อาจจะเป็นปีสุดท้ายแล้วครับ หลังพฤษภาคมไปเราก็จะพยายามทำผักอินทรีย์แบบนี้ให้ทุกท่าน ได้อย่างเพียงพอกับความต้องการนะครับ ตอนนี้ก็ยอมรับเลยว่าไม่เพียงพอนะครับ รสชาติของเขาดีมากนะครับ วันนี้ของเข้น้อยฟาร์มชาแนลนะครับ โดยเราสองหนุ่มอินทรีย์ในตุ้งกับหนุ่มพีทนะครับ ก็มีสาระดีๆ มาให้ทุกท่าน ได้ชมกันนะครับ พื้นที่ด้านหน้านี้กำลังปรับนะครับ ปรับแล้วก็ จะเริ่มทำใหม่นะครับ เริ่มทำใหม่ เริ่มลงของใหม่ๆลงไปนะครับยังไงเดี๋ยวเราจะอัปเดตอีกทีหนึ่งฝากติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe ฝากให้กำลังใจพวกเราในการกดแชร์กดไลค์ แล้วก็ คิดถึงใครหรือว่าอยากให้เป็นแรงบันดาลใจแก่คนอื่นก็แชร์ให้เขาดูได้นะครับ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราจะทำคลิปออกมาดีๆอย่างนี้นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้เราสองคนต้องกล่าว คำว่าสวัสดีครับผม